แต่พี่โมจะกินพวกน้ำน้ำแบบตะไคร้อย่างเงี้ย
เฮ้ยสดชื่นสดชื่นก็ได้เลย
ราสเบอร์รี่ black tea ไหม
ได้ได้
เอา raspberry black tea หนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ลองเป็น yellow mellow เมื่อกี้
ได้ค่ะ
yellow mellow หนึ่ง
รับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่อยากกินอะไรครับ
ยายอยากกินขนมเค้กค่ะอร่อยตักเองเลย ใช่อะกินไหมคะ มามาอืมนี่หนู นี่ไง กินเองอยากเป็นคนเลือกค่ะ
อ๋อ
ใช่ย่าอยากเป็นคนเลือกเห็นไหมคะย่าอยากจะกิน ไม่เป็นไรแม่
วันนี้เรามี FC ตัวฉกาจด้วยนะครับ คุณแม่ว่าไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
ตัวนี้ รสชาติดีไหม
รสชาติอร่อยค่ะ
ลืมเอาไอ้นี่ลูกมา
รสจัด
รสจัดคืออะไรล่ะ
บลูเบอร์รี่ค่ะ
เฮ้ย รสจัดคืออะไร
ขนมปังรสจัดค่ะ
รสจัด มันนุ่มมันรสชาติ
มันนุ่มรสจัดก็รวมหมดอะทั้งนุ่มทั้งนิ่มทั้งหอม
อื้อหือ
มันคือขนมปังโดนัทแล้วมาราดวิปครีมแล้วมาทำ crumble ข้างบน
รสจัดไหม
แต่ถือว่าเป็นถือว่าเป็นโดนัทที่เนื้อนิ่มไง
รสไม่หวาน
มันคือโดนัทเลยอะแล้วก็มาใส่แบบบลูเบอร์รี่ข้างในแล้วก็
อืม
ราดด้วยวิปครีมโรยด้วย crumble แล้วบลูเบอร์รี่แล้วขอชิมอันนี้นะคะ อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นกาแฟที่ท็อปปิ้งด้วยเหมือนเค้กบานอฟฟี่ก็เลยเอาก็เลยเอามาชิมเพราะมันจะเหมือนบานอฟฟี่เพราะที่นี่ไม่มีบานอฟฟี่อยากกินบานอฟฟี่ก็เลยเอาตัวนี้มาแทน อืม อร่อย อันนี้น่า
อันเนี้ยเปรี้ยว
อันนี้ร้อยหนึ่งแปดสิบร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอาจารย์จะใช่ เดี๋ยวแม่ให้
ให้แม่ป้อน
เฮ้ยของแอลอร่อยมากเลย
อร่อย
เนี่ย เพื่อนอร่อยมากเลยนะเขาเรียกว่าอะไร
Yellow Mellow มันคือ
ของจริงว่ะ
กาแฟที่ on top ด้วย
อืม
เหมือนบานอฟฟี่อะค่ะ แต่มันไม่ได้มีกล้วยนะ มันมีกลิ่นละมุนจากกาแฟอร่อยมาก
ชาเหรอ
อืมชาราสเบอร์รี่มะ
แต่ชาไม่ไม่
อ่ะคุณแม่
ตัวเองต้องชิมบ้างนี่
เออ
ก็ชิมนะอาเจงชิม ไม่ต้องบอกนะ ไม่ต้องบอกนะ วันนี้พ่อสั่งอะไรมานะแอลเขาเรียกว่านะ
ราสเบอร์รี่ก็ไม่รู้อ่ะ
คุยด้วยอ่ะดูบลูเบอร์รี่
แอล กินละ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย แล้วในหัวคิดว่าอีหยังวะ
แม่ป้อนลูก
คืออะไรวะ
ลูกป้อนแม่
มันเหมือนแบบ ยาสีฟันแบบเจือจางอะ
จัด
ไม่
คอนเกตอะที่แบบบีด
หมดแล้วเนี่ย
เออใช่เขาบอกว่ามีอันหนึงอะต้องดูด
อืม
คิดว่าต้องมีเมนูนี้แหละต้องดูด
อืม
ชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย เมื่อกี้คือ Yellow Mellow อร่อยมากก็เลยไปถามเขาว่า กาแฟที่ใช้อ่ะของอะไร เพราะมันมีหลายเมล็ดพันธุ์มากเมื่อกี้ก็ไปถามเขาเขาบอกว่าเป็นของดอยช้างก็เลยถามว่าของดอยช้างเนี่ยมีเมนูไหนที่เป็นของดอยช้างบ้าง เขาบอกมีเมนูนี้ก็ใช่ก็เลยเลือกเมนูนี้มาคือเอสเย็นเป็นกาแฟไทย อร่อยอ่ะเมื่อกี้ก็เลยอยากเอา take away กลับบ้านไว้กินระหว่างทางเข้าไลน์ไม่น่าแตก
อันนี้ให้ชิมเหรอครับหรือว่าอะไร
เออเอาไว้ดมอะค่ะใช่ค่ะ
เอาให้ดม ปกติทางร้านก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมที่ที่ว่า
ใช่ค่ะ
ยอดนิยมอยู่
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้น้องแอลสั่งไปอีกแก้วแล้วอร่อยจริงครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นของนอกหมดเลยเหรอครับ ถ้าเป็นพวกเนี้ย
ใช่ค่ะถ้าอันนี้จะเป็นสีประเทศคั่วกลางอะค่ะแต่ถ้าเป็นเมล็ดกาแฟพิเศษจะเป็นคั่วอ่อนหมดเลยค่ะมันจะเป็นเอ่อกาแฟเอ่อเป็นกาแฟฟิลเตอร์ค่ะเป็นกาแฟ drip ค่ะ
อ๋อกาแฟดริป
ใช่ค่ะ
มาถึงช่วงรีวิวนะครับ เขาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยจัดๆเลยนะสำหรับเรานะ
เหมือนเหมือนประชด
เฮ้ยจริง ๆ อร่อยจัดเลย ไอ้ตรงป้ายอ่ะ ป้ายตรงเคาน์เตอร์เขาแปะไปเลยนะว่า เป็นกาแฟชนิดไหนอะไรยังไง
ใช่ใช่
ราคาก็บอกชัดเจนเลย
เอาเหรอ
อืม บอกชัดเจน
เอาดูแต่ลูก
ของแอลอ่ะ ถูกสุด
เอาดอยช้างอะนะ
ใช่
อู้
มันอยู่อันแรกก็คือคนนิยมเยอะสุด
ไม่ไม่เพราะว่าเราเอา Mellow Yellow แล้วคือ เราไม่รู้ว่าเขาใช้เมล็ดอะไรหรอก
อืม
แต่มันอร่อยก็สรุปว่าเป็นเมล็ดของดอยช้าง
นี่อร่อยว่ะ
อืม
ส่วนขนม
แม่อยากน้ำน้ำปะ
ผมเชื่อว่าอันอื่นอ่ะ รสชาติเด็ดเลยอ่ะ
มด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 หางยาวเออมดหางยาวกัดเจ็บ
อันอื่นนะ แต่ว่าเราสั่งมาอย่างเดียวไงรสชาติจัดจ้านนะ
ขนมปังรสจัดค่ะ
หนึ่งเลยทุกอย่างอะ
อร่อยค่ะ รสจัดค่ะ
รสจัดสุดแล้วร้านเนี้ย ขับรถมาประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วเพื่อนๆ แต่ว่าคุ้มค่านะ
อืม
ผมว่าคุ้มค่า
อืม
บรรยากาศดี และเขาใส่ใจลูกค้าอะมุมต่างๆอ่ะ มีแบบพวกซันไลท์ด้วยนะเห็นปะที่เรานั่งก็ตรงซันไลท์
อ่าอ่าใช่เขาเหมือนเขาปรับไปเรื่อยๆเออแล้วมีตู้ตู้ถ่ายเรียกว่าอะไรอะตู้ถ่ายรูปอืม
เออปรับ ตู้ติ๊กเกอร์
ตู้สติกเกอร์ถ่ายรูปด้วย
เออ สรุปแล้วคือเครื่องดื่มอร่อยนะครับ ขนมคิดว่าอันอื่นน่าจะอร่อย แต่อันเนี้ยมันมันหวานไปนิดนึงเนาะ
อืมอืมอืม
ถ้าคนที่ชอบหวานอ่ะก็คือแบบชอบเลยนะครับ โอเคอ่ะคุณแม่มีอยากฝากอะไรไหมครับสำหรับร้านวันนี้
ก็ถ้ามาวันธรรมดาจะดีแบบเราอะวันที่แบบไม่มีคนไม่ใช่วันหยุดยาวอะไรเงี้ย
ในวันที่ฝนพรำ
ใช่ฝนพรำมันก็แบบโปร่งอะไม่น่ากลัว
อือฮึ
อืมบรรยากาศดีอากาศดี น่ารักค่ะ
โอเคครับเพื่อน
หยาหมดปากแล้วเหรอ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เออ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะแอล
ลำยวน
ลำ
ลำยวนค่ะ
ลำยวนพนมทวนนะครับ กาญจนบุรี
ใช่
ร้านนี้จัดว่าเด็ดบรรยากาศดีเพื่อนๆตามกันมาได้นะครับ
พ่อไม่เอาค่ะ
เราสองคนสามคนสี่คนวันนี้ครับสี่คนลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปไหนกันนะครับบ๊ายบายครับผม